สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษ มีทั้งหมด 5 หมวด หมวดละ 4 คำค่ะ วิดีโอนี้มีวัตถุประสงค์คือเพื่อการศึกษาและพัฒนาสื่อการศึกษา เพื่อศึกษาค้นคว้าเรื่องที่สนใจ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนารูปแบบของสื่อเพื่อการศึกษา และทำให้สมาชิกกลุ่มมีความชำนาญ หมวดสัตว์เลี้ยง แมว Cat สุนัข Dog ปลาทอง Goldfish นกแก้ว Parrot และมาต่อกันที่หมวดร่างกายค่ะ ลิ้น Tongue รักแร้ Armpit หน้าอก Chest หมวดอาชีพ ผู้พิพากษา Judge ตากล้องหรือช่างภาพ Cameraman นักบัญชี Accountant ศาสตราจารย์ Professor หมวดยานพาหนะ รถตู้ Van เรือข้ามฟาก Ferry boat จักรยาน Bicycle รถกระบะ Pickup truck และหมวดสุดท้าย หมวดผลไม้ค่ะ ฝรั่ง Guava เสาวรส Passion fruit ลำไย Longan และสุดท้าย มังคุดค่ะ Mangosteen ค่ะ และสำหรับวันนี้พวกเราคงต้องขอลากันไปเท่านี้ ใครได้กี่คำอย่าลืมมาแชร์กันนะคะ ขอบคุณค่ะ